สุดยอด คำใหญ่ ไว้กลมๆ น้ำ ตับหวาน คำใหญ่ น้ำ สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออบอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พรออมได้เมนู นี่นี่ ก้อยก้อยพี่น้องได้เมนูก้อยพรออมแซ่บีไว้เรียบร้อยแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันเลยพรออมพุ่นตับตอนใหญ่ๆโอ้ยตอนนี้ไหม เอ้าเดี๋ยวพรออมสิ มาพี่น้องมานี่โอ้ย สุดยอดพรออมร้อยไปเรียบร้อยแล้ว นี่เจียวพรออมเนี่ยข้นๆเลยเนี่ยเนาะ ก่อนที่ไป ไหวเดี๋ยวน้ำลายแตกพี่น้องเลยเอาเดี๋ยวที่จะทางก่อน ยิ้มรวมต่อเด้อแซ่บๆเหมือนพอน้องออม สมองทุกวันน้อง บวกกันง่ายทุกคน เชียงไว้ทุกคนพี่น้อง อืม วันที่ไปก้อยเลย ตับหวานดอกแล้วนั่น ก็มีไง แซ่บๆตุ้ยเหรอ น้ำ หวานเจ๊จ้วยน้ำ สุดยอด มาพี่น้องมาบัดเนี่ยขั้นตอนการก้อย ใส่พริกป่นลงไปสูตรพระลอม ง่ายๆแซ่บๆขาดไปเลยแป้งนัว เอามันนี่ใส่น้อยเดียว อย่าหาว่าบ่มีสีมืออีกอะ การก้อย อืม เอาคั่วสองช้อน เอา แซ่บๆ ใส่ละ ว่าต้องความเอาดี ใส่แซ่ไปเดี๋ยวยานบ่พอใส่บีกหน่อยนึง ยานบ่ขมมันบ่ขมมันใส่ไหม วางไว้ไกลแต่พุ่นเนาะ อืม ที่เด็ดพี่น้องเนี่ย อืม เอา เอาพอยังใส่ไม้ด้วยเนาะ คนพี่น้องบ่เนี่ย คนให้เข้ากัน อืมมาเด้อพี่น้องเด้อต่างประเทศในประเทศแซ่บๆมือกับพ่อน้องออม สุหม่องสุบอนน่ะ ไว้ร้อยเลือดคือเราน่ะ ขาดบ่ได้พี่น้อง กินกับข้าวคำใหญ่ แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม เอา ได้ละหอมไหมโทษทีเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพ่อน้องออมหอมก่อน นี่ใบมะกรูด หอมรวมสาลงไปนี่ เอา อืม กระเทียม ส่วนลงไป ลูกโดด เอาละ คนบาดนี้พี่น้องคนให้เข้ากัน อืม มันจะพี่น้องเอ้ยสุหม่องสุบอนตั้งประเทศในประเทศก้อยร้อยเลือดขมขม อืม แซ่บเลือดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใส่บดรสอืม ตรงไหนวะพี่น้อง นี่ เอาให้พอน้องออมชิมมือก่อน ไว้ตับลงก่อน น้ำ เดี๋ยวแป้งปากมา เอาละ สุดยอดละ ผมอำลำพี่น้องเลย ไปมันแซ่บไปจัดการกันพ่อน้องออม ก้อยขมๆ สูตรพ่อน้องออม ร้อยเลือดขมๆคือเก่า เอา เห็นบ่เนาะเนาะพี่น้องเนาะย่านบ่เห็นเลยนี่ อืมหมดรส เอาละ แซ่บๆบาดนี้ เอาวางไว้นี่ซะก่อน มาพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมสุหม่องสุบอน นี่บักพริกนี่ใส่ลงไปเหี่ยหมูนึงอ่ะ เอาใส่หลายนี่กินกินบ่เบิดเสียดายมัน กระเทียมนี่ มา แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม สุหม่องสุบอนต่างประเทศในประเทศนำสวัสดีครับมาพี่น้องมาเรียบร้อยแล้วผมร้อยเลือดพ่อน้องออม ก้อยร้อยเลือดกลมๆมาโอ้อะไรห้าง หาแนวแก้วกัน น้ำเหยียบบัวมันกันนะพี่น้อง ยกขึ้นสูงก็ได้ รู้ๆกันอยู่น้ำ สุดยอด คำไง ไว้กลมๆ น้ำ มาแล้วมันแซ่บแซ่บ ใบน้องเลือด สดเอาพี่น้อง ตับเป็นหวาน คำใหญ่ น้ำ น้ำ โหระพางามงามพี่น้องนะ คำใหญ่คุยเอา อืม ครับ อืมของกระเพรามัน กุ้มใช่ แซ่บพี่น้อง พ่อน้องออมบอกเลยเด้อ คำนี้ น้ำพี่น้องคำนี้เพื่อพี่พี่น้อง อืม งามคนเนาะเดี๋ยวเราของเราพักกันได้ ตับหวาน เนาะ เงินถึง ในก่อน สุดยอด เอาอยู่แล้วบัดนี้ อันนี้ออกดังหินหินแม่นละ ดู นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อน้ำ สุดยอด อืม พริกอะ อืมขมลำๆ สุดยอดเลยพี่น้องเมนู ของมากคนออม เอาเดี๋ยวพ่อออมกินน้ำกัน อืม โอ้ขี้มูกย่อยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ขมอำลำ ผักหลายพอน้องออมใส่เอาใส่เอาโอ้ว่าจะกินตั้งใจกินยังเบิดอยู่พี่น้องนี่ อยู่ไหม หิวแห้งไหมพอน้องออมไม่ออกกามาน้ำหมอน้ำหมอไหม ฝากแล้วไม่ได้พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม ขึ้นมากกดไลค์ถือใจกดแชร์นะ อ่านี่กับบรรยากาศ ฮ้อนน้ำฝนตกน้ำ บ้านเขาก็ไถหุ่นให้หุ่นนะ คนเพิ่นก็ไถแล้ววะ ไถแล้วก็ มันเลี้ยงบ้านเลี้ยงซองแล้วก็ตกก้าหน้าเนี่ยแต่ว่าพอน้องออมบ่ได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ยมันอยู่กรุงเทพกรุงไทย คิดฮอดบรรยากาศเก่าไปความหลังซื่อดอก สมัยแต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดปู่ย่าเพิ่น พาหลกกาดำนากันหลกนำกันเพิ่นน่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อน้องออมมาอยู่กรุงเทพบ่ได้ไป เฮ็ดซอยเพิ่นดอกผู้เพิ่นเฮ็ดก็ได้ หาแต่เงินอย่างเดียวเอาพี่น้องฝากไว้นะไม่ได้พี่น้องเออฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ผู้อยู่ต่างประเทศ ผู้อยู่ในประเทศก็ดีพ่อน้องออมขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมพ่อน้องออมตลอดนะครับผม มีพี่น้าเจอกันไหมผู้อยู่ต่างประเทศก็ขอให้ร่ำร่ำรวยเด้อเพื่อนเด้อหาเงินกลับบ้านกลับช่อง อยู่ดีมีแฮงสู่ทุกคนมีพี่น้าเจอกันไหมนะครับผมทีนี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับสวัสดีครับ